สวัสดีค่ะ FC ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากันค่ะ คุมพันเจแลนจาก2-3รอบด้วยค่ะ พี่น้องเวลาบ่หลายสาธุก็ขอ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยค่ะเด้อคำพันตุลากันตัวจริงเสียงจริง ไป ได้ออกกำลังกายนิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ออกเนาะไปพี่น้อง สองรอบแล้วค่ะ ต่อเลยค่ะ สามรอบค่ะ เอาสัก5รอบพอค่ะ สี่รอบแล้วค่ะ ครบ5รอบแล้วค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ โอ้โห ครบแล้วค่ะ FC ค่ะ ครบแล้วค่ะ สู้สู้สู้ ออกนิดนิดหน่อยหน่อยๆดีกว่าไม่ได้ออกค่ะ เพราะว่าเวลา จะอ้างว่าไม่มีเวลาไม่ได้ค่ะ ต้องบริหารเวลาให้ได้ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ คำพันตุลากันเด้อจ้า ช่องคำพันตุลากันค่ะ มาพี่น้องออกกำลังกายนำกัน เพื่อสุขภาพ ถ้าเราสุขภาพดีเราก็สามารถที่จะดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องได้ดีค่ะ เพราะนั้นสุขภาพมาอันดับหนึ่ง ต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ ต้องแข็งแรง ต้องสู้ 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 <laughs> วิ่งอยู่กับที่ <laughs> มาเด้อกับพี่น้องออกกำลังกาย <laughs> ออกแค่นี้ก็เหงื่อออกแล้วนะคะ เหงื่อออกแล้ว เวลาน้อยก็ออกตามน้อยเนาะพี่น้อง พอแล้วค่ะ FC ค่ะมืดแล้ว ต่อไปก็จะไปให้อาหารน้องสุนัขค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจช่องกุมพันตุลากัน พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ ว้ายเมื่อยพี่น้อง